ฝันเห็นปลิง ทำนายฝันว่าจะหมายความว่าอย่างไร พร้อมเลขเด็ดให้โชค การที่คุณฝันเห็นปลิง สิ่งมีชีวิตที่ใครๆเห็นก็ต้องระวังตัว เพราะคุณอาจจะโดนปลิงดูดเลือดโดยไม่รู้ตัว หากว่าชายหญิงใดฝันเห็นปลิงเกาะตามร่างกาย หรือทำให้ตกใจร้องให้คนช่วย ทำนายฝันว่าหากคุณยังเป็นโสดอยู่ คุณจะได้พบเนื้อคู่ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว จะได้รับโชคจากเพื่อนต่างเพศ เลขเด็ด 55 28 และ 58 ค่ะ หากคุณฝันเห็นปลิงหลายตัว ปลิงเยอะมาก ทำนายฝันว่า ใครที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง ต้องรีบปรับเปลี่ยนนิสัย หันมามีระเบียบวินัยใส่ใจในการทำงานให้มากขึ้น เพราะงานที่ได้รับมอบหมายอาจล่าช้ากว่ากำหนด จนทำให้หัวหน้าตำหนิได้ หรือหากใครมีกำหนดการเดินทางไกลในช่วงนี้ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ เลขเด็ดให้โชค 22 33 และ 11 ค่ะ หากคุณฝันเห็นปลิงเกาะขา เกาะแขน ทำนายฝันว่า ฝันนี้เป็นฝันที่ดีมาก ในเร็วๆวันจะมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนใหญ่ ได้รับลาภจากการเสี่ยงโชค หากเป็นคนโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ แต่เนื้อคู่อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ เลขเด็ดให้โชค 55 82 หรือ 58 ค่ะ หากคุณฝันเห็นปลิงกัด กัดตามร่างกาย จะทำนายฝันได้ว่า ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีคนมารุมจีบมากมาย แต่ก็มีเรื่องควรระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการเสียทรัพย์ เสียข้าวของ มีข้าวของเสียหาย จึงควรใช้ชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบให้มากที่สุดค่ะ เลขเด็ดให้โชค 85 55 และ 57 ค่ะ หากคุณฝันเห็นปลิงดูดเลือด ทำนายฝันได้ว่าคุณจะได้รับโชค แต่ก็ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายมือเติบ ช่วงนี้อาจมีปัญหาเรื่องความรัก ต้องหาเวลาพูดคุยกับคนรักเยอะๆ ส่วนปัญหาสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังโรคเกี่ยวกับข้อกระดูกนะคะ เลขเด็ดให้โชค 56 68 และ 80 ค่ะ ข้อควรระวัง การทำนายฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าความฝันที่เกี่ยวกับปลิงจะกลายเป็นจริงเสมอไป หากฝันเห็นก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลหรือคาดหวัง ลองพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆของความฝันเพิ่มเติม แล้วตีความตามความเหมาะสม กับประสบการณ์และมุมมองของตัวเองจะดีที่สุดค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีโชค มีลาภ ขอบคุณที่รับชมนะคะ